จะดีแค่ไหน ถ้ามีอุปกรณ์ที่ช่วยลดการบาดเจ็บจากการล้มของผู้สูงอายุ ในยุคที่แทบทุกบ้าน ต่างมีผู้สูงอายุต้องดูแล ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าหรือตายาย และทุกคนรู้ดีว่า การล้มของผู้สูงอายุเพียงครั้งเดียว อาจนำไปสู่ความสูญเสียทั้งต่อชีวิต และทรัพย์สินอย่างไม่ทันตั้งตัว ด้วยเหตุผลนี้ บริษัทแห่งหนึ่งในจีน ซึ่งมีประสบการณ์จากการพัฒนาถุงลมนิรภัยในรถมาอย่างยาวนาน จึงสร้างผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คุณ ซึ่งอาจเป็นผู้ดูแลและผู้สูงอายุ มั่นใจว่าหายนะเช่นนั้นจะไม่เกิดขึ้น และนี่คือ S Airbag Intelligent Vest เสื้อกั๊กอัจฉริยะ ที่ติดตั้งถุงลมไว้ตามส่วนสำคัญต่างๆของร่างกาย เช่นศีรษะ คอ หลัง เอว และสะโพก รวมถึงมีเซ็นเซอร์ที่ติดตามการเคลื่อนไหวของผู้สวมใส่ในทุกอิริยาบถ ถุงลมเหล่านี้จะพองออกมาในทันที เมื่อเซ็นเซอร์ในเสื้อตรวจพบว่าผู้สวมใส่กำลังจะล้ม ซึ่งจากข้อมูลระบุว่าเซ็นเซอร์เหล่านี้สามารถตรวจจับการล้ม และสั่งให้ถุงลมทำงานได้ภายในไม่ถึง 0.1 วินาที และเมื่อผู้สวมใส่ล้มลงไปแล้ว ตัวเสื้อก็จะส่งเสียงเตือนให้ผู้ดูแลรับทราบด้วย หรือต่อให้ผู้ดูแลไม่ได้อยู่ในระยะที่จะได้ยินเสียงเตือน ผู้ดูแลก็จะสามารถทราบได้ผ่านการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันของ S Airbag และถึงแม้ว่าจะดูเหมือนมีอุปกรณ์ติดตั้งมากมาย แต่ความจริงเสื้อกั๊ก S Airbag มีน้ำหนักเพียง 1.5 ถึง 1.9 กิโลกรัมเท่านั้น นอกจากเสื้อกั๊กอัจฉริยะแล้ว S Airbag ยังมีเข็มขัดกันล้มอัจฉริยะด้วย ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าและพกพาง่ายกว่า แต่สามารถป้องกันได้เฉพาะส่วนเอวและสะโพกเท่านั้น เสื้อกั๊กอัจฉริยะ S Airbag เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป ผู้ที่เคยมีประวัติการล้มมาก่อน ผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ ผู้ที่มีภาวะโลหิตจาง รวมถึงอาจจะเอาไว้สวมใส่เวลาทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูง เช่นขับขี่มอเตอร์ไซค์ ปีนเขา หรือเดินป่า จากข้อมูลบนหน้าเว็บไซต์ของ S Airbag เสื้อกั๊กกันล้มมีราคาอยู่ที่ประมาณ 33,000 บาท ส่วนเข็มขัดอัจฉริยะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาท นอกจากนั้นยังมีแคปซูลก๊าซฮีเลียมจำหน่ายแยกด้วย เอาไว้สำหรับสับเปลี่ยนในกรณีที่ก๊าซถูกใช้จนหมดแล้ว